โอ้โหตัวใหญ่ดี โอ้แม่นแล้วหั่น แม่นแล้วเนาะสั้น โอ้ โอ้ยแม่นแล้ว
บรรยากาศน้ำงึม เก็บนี้มาตีมอง มาลุ้นกันว่าเราจะได้ปลาบ่มื้อนี้ ถ่ายบรรยากาศเนาะธรรมชาติ
อ้าวมื้อนี้ซอสเด็ดเนาะ มาตีหมองอีกแล้ว ตำแล้ววะ แม่นว่าหั่นคือว่าขาวๆน่ะ โอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้ว แม่นแล้ว บ่ต้องเสือเนาะ ซ้ำเก่าตัวเฮาได้มื้อนั้นน่ะเนาะ ต้องเสือเนาะหมานเด้อหมานเด้อ นี่เนาะ ตำละติ อู้ มานมานมาน มาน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  อืม อ่าอย่าดิ้นนะนั่นแม่ มวยจกกันตาเนาะ <laughs> เอาสามตัวแล้วเนาะ อืม เนาะตามอีกแล้วว่าสั้น พายเหือไปทางหน้าไหม โอ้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  อ้า ได้อีกแล้วนะสั้นตัวหนึ่ง ได้ได้ ที่เดียวว่าหลุดแล้ว มีหนึ่งต้องมีสอง เอาสดเด็ดเนาะวันนี้เนาะ แม่นแล้วหั่น โอ้โหตัวใหญ่ดีเว้ย ฮอดโหลบ่ฮอดเนาะ บ่ฮอดเออฮอดอยู่ โอ้ตัวใหญ่ดีเว้ย ตัวนี้ว่าอันเข้าไป เอาไปพันนั่น อันนะ ใส่ไปแล้วกองเสนียน เอาสอดเด็ดเนาะเพราะว่าต่ำอีกแล้วเพราะว่าสั้น โอ้แม่นแล้วว่าหั่น อย่าปุ๊บเจอปั๊บเลยเนาะ เจ้าของสระใหญ่เพราะว่าสั้น หัวหน้ารีสอร์ทนะ <laughs> เนี่ย เอาอีกแล้วเนาะ มานี่ลีมื้อนี้นะ โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วลุ้นลุ้นลุ้นเอามีลุ้นอีกแล้ว แม่นแล้วนอนสั้นโอ้โห สุดสุดสุด วันนี้สุดยอดวันนี้สุดยอด <laughs> อ๋อมานมานมานี่ อยู่นั่น <laughs> โคตรเนาะโคตรบ่เคยตีมองเนาะนะ น่าสะใจดี มวยจกกันตาเนาะ อ้าวอีกแล้วเนาะ ไปไป <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะ อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว ลุ้นลุ้นลุ้น ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่บ่ ค่อยๆค่อยๆ แล้วเอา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 แล้ว โอ้โลปลายไปละตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่ <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด เอาอีกวะเอาอีกวะ <laughs> จบคลิปเนาะ หมดละ
ผลงานมื้อนี้เนาะ ปลานิรปลาตอง พอได้กินแลง ตีมอง รับชมบรรยากาศ การหาปลาบ่ได้ไปหาไกลเนาะเขตบ้านเราเองเนาะเขตรีสอร์ทบ้านท่าเรือเนาะเจ้า รับชมบรรยากาศ เขตบ้านเราใกล้ๆท่าจอดเรือบ้านเราเองเนาะแต่ว่าก็มีพอได้กินเนาะ